ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่สอง เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรายการปกติจะมาตอน สองทุ่มสามสิบเก้า นาที แต่ช่วงนี้คงจะต้องขยับขึ้นมาเป็นเวลาสักสามทุ่มนิดๆ กว่าจะ จัด ระเบียบแล้วก็ทำความเข้าใจกับลูกสามเณรต้องทำทุกวันบ่อยๆ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องให้เรียนสวดมนต์นะซึ่งเป็นความห่วงใย ว่าเวลาที่ ลูกสามเณรนะได้มาบวชในพระพุทธศาสนาอยู่ในช่วงของการศึกษาเราเรียนแล้วเนี่ย ถ้าเรามุ่งไปที่เรื่องการศึกษาตาม ภาคการศึกษาบังคับหรือการการศึกษาที่จัดไว้ให้ไม่ใช่บังคับให้ ในความหมายว่าเป็นการศึกษาภาคบังคับอย่างนั้นแต่ว่าก็เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นแหละ นะเป็นความหมายเดียวกันแต่ว่านั่นก็คือวิชาที่จะต้องเรียนในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญ ทีนี้ เมื่อมุ่งเรียนเรื่องของวิชา เช่นคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะสังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์เงี้ย นะสุขศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนี้ก็คือวิชาที่เขาเรียนในโรงเรียน ซึ่งก็จะจัดเป็นกลุ่มใช่ไหมกลุ่มภาษาไทยกลุ่มวิชาศาสตร์ภาษาต่างประเทศ นะการเรียนภาษาบาลีในในโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็ จะไม่จะไม่มุ่งเน้นเข้มข้นเท่ากับการเรียนบาลีโดยตรงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้เมื่อมุ่งเรียนเรื่องการศึกษา ตามโรงเรียน ที่จัดให้มีการเรียนการสอนให้ครบตามคาบ เทอมการศึกษาปีการศึกษามีสองภาคการศึกษา เรียกว่าสองเทอมเทอมที่หนึ่งเรียนไปกี่สัปดาห์เทอมที่สองเรียนไปกี่สัปดาห์ต้องให้ครบตามนั้น และสามเณรก็จะมีโอกาสได้สอบวัดความรู้ระดับประเทศเหมือนกับเด็กทั่วไปเพราะว่าเป็นการศึกษาในระดับเดียวกันที่เราเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่ว่าเมื่อเข้ามาบวชในพุทธศาสนามาเป็นสามเณรเป็นเหล่ากอแห่งสมณะแล้วเนี่ย ก็จะต้องศึกษาเล่าเรียนสิ่งที่เป็น เรื่องศาสนาเพิ่มเติมให้มากกว่าเด็กทั่วไปนะ ต้องมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นหน้าที่โดยตรงในการที่จะต้องศึกษาเล่าเรียน วัดวาอารามต่างๆก็จัดนะหลักสูตรเฉพาะในวัดขึ้นมาอีก อันนี้อันนี้เป็นคำเรียกของอาตมาภาพเองนะวัดทั่วไปเขาอาจจะไม่เรียกว่าเป็นหลักสูตรแต่เป็นการเรียนการสอน หรือเป็นการ ให้การบ้านกับนักเรียนกับสามเณรว่าจะต้อง ท่องบทนี้ได้ท่องบทนี้ได้ท่องบทนี้ได้อย่างนี้เป็นต้น เราก็มาทดสอบมาทดสอบแล้วก็ ยังไม่คล่องนะยังจำไม่ได้นะ ยังต้องฝึกนะต้องให้เวลาในการฝึก นะเป็นการปรับนะเป็นการ ปูพื้นฐานนะให้แข็งแรงนะเรียกว่าพื้นฐานที่จะช่วยต่อยอดไปได้ไม่อย่างนั้นเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะไม่มีความรู้ในด้านนี้ ซึ่งเมื่อไม่มีความรู้ในด้านนี้ก็เสียเสียดายเสียโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้การศึกษามันครอบคลุมด้านทุกด้านอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องยอมรับว่าต้องใช้เวลามากกว่าทั่วไป แม้แต่เด็กทั่วไปก็ไม่ได้ใช้เวลาน้อยในการศึกษานอกจากจะเรียนในโรงเรียนปกติแล้วเนี่ยยังต้องไปเรียนพิเศษอีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเข้มข้นหรือเป็นความใส่ใจเป็นเรื่องของการ วางแนวทางในการจัดการศึกษาไว้ให้กับลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ที่ คาดหวังว่าลูกจะได้ มีความรู้ความสามารถดี แต่ก็อย่าลืมแค่ความรู้ความสามารถอย่างเดียวฝากไปถึงเรื่องของความประพฤติด้วย ความประพฤตินี้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมนั่นเองพฤติกรรมทีนี้พฤติกรรมมันเกิดมาจากอะไรพฤติกรรมมันเกิดมาจากความเคยชินที่ทำอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ และอะไรคือสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเป็น ความเคยชินสม่ำเสมอลึกๆลงไปกว่านั้นก็คือจริต วันนี้จะพูดถึงเรื่องของจริตหก นะ สิ่งที่เที่ยวไปของจิตจิตจิตใจที่เที่ยวไปอยู่ในสภาพอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย สภาพอย่างนั้นอีกความหมายหนึ่งเขาเรียกว่าจริต จริตหกนะวันนี้พูดถึงเรื่องจริตหก ความหมายของจริตหกก็คือสิ่งที่เป็นความคุ้นเคยอยู่ในอุปนิสัยในจิตในใจนั้น สภาพที่ท่องเที่ยวไปของจิตที่อยู่ในสภาพอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย นั้นเรียกว่าจริต แต่ถ้าเอามาเทียบกับคำไทยก็มันก็มีความหมายใกล้เคียงเหมือนกันนะแต่ว่ามักจะเอาไปพูดในทางที่ บางทีประชดประชันบางทีก็เอาไปพูดในคำตำหนิบางทีก็เอาไปพูดในคำความหมายที่ไม่ค่อยดี เช่นคำว่าดัดจริตนะ ฟังดูแล้วเนี่ยคนที่ได้ยินคำอย่างนี้ก็เหมือนคำพูด ตำหนิอย่างแรงหรือกลายเป็นคำด่าเป็นคำพูดที่ไม่จรรโลงหูนะไม่จรรโลงความรู้สึก นะของคนด้วยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในความหมายธรรมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าใครบอกว่าดัดจริตเนี่ยจะนึกทันทีเลยบอกว่าดีสิถ้ายิ่งดัดจริตมากๆมันจะได้เข้ารูปเข้ารอยได้ง่าย <laughs> ให้มันไม่เป็นไปตามสภาพที่ คุ้นชินเดิมๆที่มันผิดๆมันจะได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีที่ถูกต้องนั้นได้นะ มีอยู่หกนะประการที่หนึ่งเขาเรียกว่าพุทธิจริต แปลว่ากลุ่มที่มีความรู้ดี นะเอาคำนี้ขึ้นก่อนกันแล้วกันนะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นคำแรกแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันคือมีความรู้มากเป็นความเป็นผู้ที่มี เฉลียวฉลาดนะคนกลุ่มนี้คือความเฉลียวฉลาดจริตในชอบการเรียนรู้จริตในเรื่องของการที่จะ พยายามที่จะศึกษาเชิงลึกลงไปเนี่ยพวกนี้จะเป็นกลุ่มพุทธิจริต ประการที่สองเรียกศรัทธาจริต นะศรัทธาจริต คือกลุ่มที่มีความเชื่อความศรัทธาเป็นฐาน ชอบ ชอบความ สนใจแล้วก็มีความชอบเมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องใดที่ตนเองเอ่อ ถูกใจแล้วก็ติดตามเรื่องนั้นแล้วก็ไม่ค่อยจะ แยกแยะสิ่งนั้นว่าเป็นอะไรแต่ว่าชอบอย่างนั้นแล้วพวกก็เกิดความศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เชื่อง่ายพูดง่ายๆมีความเชื่อง่ายคล้อยตามง่ายแบบนี้เป็นต้น ประการที่สามเรียกราคะจริต รักสวยรักงามพอใจมีความรู้สึกว่า อะไรที่ประดับประดาตกแต่งสวยงามเนี่ยกลุ่มเหล่านี้จะชอบสนใจใส่ใจเป็นพิเศษ ประดิษฐ์ประดอยประดับประดาเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ราคะจริต กลุ่มต่อมาเรียกว่า โมหะจริต นะโมหะจริตคือจริตที่มักหลงไป ไม่มั่นใจเป็นคนโลเลนะ เดินหน้าสามก้าวเดินหลังสองก้าวทำดีไม่ทำดีไม่มั่นใจในตัวเองซะเลยคือคนที่ขาดความมั่นใจ เป็นคนที่พอจะมั่นคงในเรื่องอะไร พอมีใครมาพูดให้ไขว้เขวอ้าวเปลี่ยนใจไม่มั่นคงซะโลเลคนโลเลพวกนี้ประเภทพวกพวกโมหะจริต ต่อมาก็คือนะ กลุ่มที่เรียกว่าโทสะจริต จิตที่เป็นโทสะจริตเนี่ยก็คือจิตที่มักจะฉุนเฉียวง่าย พอได้อะไรไม่ได้อะไรดังใจไม่ถูกใจก็กระฟัดกระเฟียด ดูแสดงอาการเป็นโทสะจริต นะกลุ่มนั้นก็จะจัดอยู่ในกลุ่มมักโกรธนั่นแหละมักโกรธเป็นโทสะจริตแต่ไม่ใช่แค่มักโกรธอย่างเดียวคือเป็นองค์ประกอบหนึ่งเป็นลักษณะบ่งชี้อย่างหนึ่งที่กลุ่มจัดอยู่ในเป็นพวกโทสะจริต ต่อมาก็คือวิตกจริต มีทั้งหมดหก นะวันนี้ไม่ได้เรียงหรอกแต่ว่าพูดไปครบทั้งหมดหกอย่าง แต่ว่าคืนนี้ขึ้นด้วยคำว่าพุทธิจริตก็คือพุทธิจริตก็คือจริตว่าด้วยเรื่องของคนที่มีความรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็คือมีความรู้มาก ที่ไม่มีความรู้มากเนี่ยแทนที่จะดีบางทีก็ เป็นตัวอุปสรรคในการเรียนรู้อีกพอจะมาเพิ่มแต่เติมเสริมอะไรก็คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว แต่พอทดสอบทดลองเรื่องนั้นก็แสดงว่ายังไม่ได้แตกฉานเรื่องนั้นอย่างแท้จริงเพียงรู้เท่านั้นก็ไม่จัดมาเป็นพุทธิจริตอีกมันต้องมีคุณสมบัติเด่นไปกว่านั้นอีกถึงจะเป็นพุทธิจริตได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จับคู่กันอย่างนี้พุทธิจริตมักจะคู่กับโทสะจริต เป็นของเป็นเป็นอุปนิสัยที่มักจะคู่กัน คนที่ชอบอ่า อ่า สมมุติว่าดูจากพื้นฐานจากคนที่ไม่รู้จักกันเลยดูจากกลุ่มเนี่ยจัดกลุ่มอย่างนี้คือหนึ่ง ชอบความเร็ว ชอบรถแข่ง ชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของความโลดโผนท้าทายพวกนี้กลุ่มนี้จะจะจัดอยู่ในเรื่องของพุทธิจริตบวกกับโทสะจริต และถ้าสมมุติลึกซึ้งลงไปกว่านั้นก็คือถ้าตัดอะไรออกจากความรู้สึกได้ก็จะตัดได้ทันที นะเพราะว่าพื้นฐานเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องอะไรได้เร็วอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นอุปสรรคก็คือว่าเมื่อไม่ได้อะไรดั่งใจก็จะหงุดหงิดง่ายจะเป็นผู้ที่ฉุนเฉียวได้ง่าย แต่กลุ่มนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตนเอง เก่งใช้หมดทุกอย่าง พออะไรเข้ามาไม่ได้ดั่งใจก็พานโมโหหงุดหงิดไปหมดเลย ทำงานกับคนอื่นลำบาก <laughs> ก็มีอยู่เหมือนกันเก่งจนเกินไป เลยประสบความสำเร็จน้อย อันนี้ก็ควรระวังข้อควรระวังว่ารู้จัก ถ้าท่านเป็นผู้ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนทั้งหกกลุ่มนี้ท่านต้องรู้เมื่อท่านรู้ท่านจะสามารถที่จะอยู่กับ เขาเหล่านั้นหรือวางเขาอยู่ในตำแหน่งในใดๆที่เหมาะสมสมควรได้นี่คือต้องเป็นคนเก่งในการจัดคนจริงๆอ่ะ ถ้าท่านไม่รู้ท่านจะจัดคนลำบากยากมากและท่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายท่านก็ท้อแท้ไปเสียเอง เราควรรู้ตรงนี้ควรรู้เป็นศิลปะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของคนที่ต้องอยู่กับคน กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มศรัทธาจริตก็จะคู่กับราคะจริตมาด้วยกัน นะแต่ถ้าให้ทำงานสวยงามประดิษฐ์ประดาประดับประดาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งเนี่ยอยู่ได้ตลอดสวยงามแต่ใช้ให้วางอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เหมาะสมเนี่ยโอ้เขาจะมีความสุขกับการที่เขาได้ทำคนกลุ่มนี้นี่เขาเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าถ้าเขียนคิ้วไม่เสร็จยอมสละแม้กระทั่งตั๋วเครื่องบิน ที่จะเดินทางอีกสองชั่วโมงไปข้างหน้า <laughs> นี่ก็คือกลุ่มที่เรียกว่ารักสวยรักงามติดอยู่ในจริตอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดอยู่ในเรื่องของกลุ่มของราคะจริตบวกกับศรัทธาจริตกลุ่มที่สองกลุ่มสามก็คงจะ มีอยู่กลุ่มเหลืออยู่กลุ่มเดียวที่จับคู่กันก็คือโมหะจริตกับวิตกจริต แต่ถ้ากลุ่มใดต่างๆมันจัดเข้ากลุ่มของเขาหมดแล้วดูแล้วมีปรากฏชัดทั้งหมดแต่ยังมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้จะจัดอยู่ในกลุ่มไหนจริงๆจัดไปที่กลุ่มไหนก็ไม่ใช่จัดไปกลุ่มไหนก็ไม่ชัดจับจับเข้าตรงไหนก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกกับสิ่งนั้นเลย มีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันอันนี้อาตมาจัดให้เองคือกลุ่มที่เจ็ดเรียกว่าวิกลจริต มีอยู่เหมือนกันระวังนะสิ่งเหล่านี้อาจจะปรากฏเกิดแก่เราถ้าเราไม่หมั่นฝึกจิตของเราให้ดี นะเพราะฉะนั้นจงรู้จักตนเอง สำคัญอยู่อย่างยิ่งเนี่ย ที่เราพูดอยู่เสมอมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงสอดคล้องกัน ที่บอกว่ามองตนเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตนเองเป็นเห็นตัวเองชัดเนี่ยปฏิบัติตนเองให้ถูกต้องก็เอามาใช้กับเรื่องนี้ได้อีกก่อนหน้านั้นก็เคยพูดแล้ว เรื่องการรู้จักตนเองการเอาชนะใจตนเองได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ เมื่อคืนพูดถึงเรื่องของ นะชนะใดก็ไม่เท่ากับชนะตนเองใช่ไหมฮะ ชนะใจตนเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะนำมาพูดมาฝากกันว่าเพื่อให้เราได้ไตร่ตรองทบทวนใคร่ครวญพิจารณาตนเองอยู่เสมอ จริตทั้งหกนี้ก็ควรจะรู้นะเป็นสิ่งที่ สภาพจิตที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสภาวะอย่างหนึ่งอย่างใดในจิตในในขณะนั้นคุ้นเคยอยู่กับสิ่งนั้นๆเรียกว่าจริต ที่จัดอยู่ในทั้งหมดหกกลุ่มจริตนี้ ถ้ารู้แล้วดีอย่างไรก็เอามาปรับตัวเองถ้าอยู่กับคนก็ต้องรู้จักดูคนเหล่านี้ปรับเขาสิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็เหมือนที่เขาเล่าไว้ว่ามีผู้หญิงสี่คนน่ะ เป็นพี่น้องกันเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวเลยปล่อยลงนะปล่อยให้แพปล่อยปล่อยไปในแพ ที่เราเรียกว่าเอาไปลอยแพน่ะไปลอยแพเป็นอย่างเงี้ย ทั้งสี่คนเนี่ย คนโตเนี่ยเป็นคนชอบ เขาเรียกว่าอะไรชอบกิน กินไม่ยอมหยุดเลยกินไม่ยอมหยุดเลย พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวกินเท่าไหร่ก็กินหมด คนที่สองนี่ชอบขโมยเจออะไรก็ขโมยไปหมดคนที่ขโมยไปหมด นะจนพ่อแม่ต้องยอมแพ้ อย่างนี้ก็ไม่ได้บางคนเนี่ยเป็นชนชอบชอบขโมยโดยลักษณะเหมือนกับว่าแค่เพียงอยากเอาชนะไม่ใช่อยากได้ไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่คนที่ หมดหนทางหรือว่ามีความจำเป็นไม่ใช่นะ บางคนนี่ขโมยเป็นนิสัยอันนี้ก็อยู่จัดประเภทนั้นพ่อแม่จนยอมแพ้ คนที่สามเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบเล่นหูเล่นตาลูกเมียใครสามีใครไม่เคยสนใจแล้ว นะรู้อยู่ทั้งรู้ว่าเขามีคู่มี คนรักอยู่แล้วเนี่ยก็จะไปเล่นหูเล่นตาหยอกเย้า จนกระทั่งให้เขาทะเลาะเบาะแว้งกันนะก็เป็นที่ เอื่อมละอาของพ่อแม่เหมือนกันว่าวันหนึ่งก็ได้ยินว่าคนนี้ไปเล่นหูเล่นตากับคนบ้านโน้นอีกแล้ว ไม่ว่าคนไม่ว่าคนมีภรรยาคนมีลูกคนมีครอบครัวแล้วก็ไม่เว้นคนพวกนี้เขาชอบเล่นหูเล่นตาพูดภาษาบ้านว่าเจ้าชู้ ส่วนคนที่สี่เนี่ยชอบพูด พูดโกหกได้ตลอดอ่ะ <laughs> จนสุดท้ายก็เลยพ่อเลี้ยงไม่ไหวแล้วปล่อยลงเรือไป นี่สี่คนสี่จริตแล้วนะไม่เหมือนกันสักคนอ่ะแต่ทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ในหกจริตนั่นแหละไม่เกินนี้หรอก ปรากฏว่ามีเรือโจรสลัดคนที่จะเป็นหัวหน้าโจรสลัดนี่ต้องมีความเป็นเป็นคนที่มีความสามารถเป็นภาวะผู้นำไม่ธรรมดาแหละพอเห็นสี่คนนั้นมาก็เลยเอ๊ะเห็นเป็นลูกเป็นสาวสวยนี่แต่ก็ต้องมีอะไรสักอย่างเลยเขาถึงปล่อยลอยแพมาอย่างเงี้ยแต่ก็ลองดูถ้าช่วยเหลือสักครั้งก็เลยพาขึ้นไปอยู่บนเรือ พอขึ้นไปก็แต่งตั้งให้สี่คนนั้นเนี่ย เป็นภรรยาของ หัวหน้าโจรสลัด <laughs> อยู่ได้ไม่นานก็ทะเลาะกันแล้ว <laughs> จะตีกันตลอดเลยคนที่อยู่กันจากที่ลูกลูกเรือโจรสลัดอยู่กันดีๆก็มาวุ่นวายเพราะคนสี่คนเนี่ย โจรสลัดก็เลยเรียกภรรยาทั้งสี่ที่ตนเองรับมาจากแพเนี่ยให้มาเป็นภรรยาทั้งสี่เนี่ยมาดูพฤติกรรมว่าเป็นยังไงบอกคนที่หนึ่งเนี่ยชอบชอบอยากกินอย่างเนี้ย คนที่สองเนี่ย แก้ได้คนที่หนึ่งแก้นิสัยได้ผมชอบกินใช่ไหมก็ให้ไปเป็นหัวหน้าครัว พอเป็นหัวหน้าครัวเลี้ยงคนจำนวนมากเมื่อเมื่อเห็นอะไรอยากกินก็กินกินเท่าไหร่ก็กินไปเพราะมีให้กินเยอะนี่ก็เลยแก้นิสัยได้นะแก้นิสัยได้ ส่วนคนที่สองนั้นเนี่ย ชอบเป็นคนขโมยชอบเยอะก็เลยให้ไปเฝ้าคลังซะขโมยอะไรที่ไปปล้นมาก็ได้ ได้ได้ไอ้ได้ได้นี่มาได้ทรัพย์สมบัติมาก็อยู่ในนั้นเอาไปให้ไปเฝ้าซะ เมื่อไปเฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เลยหมดนิสัยในการที่จะไปขโมยอีกเพราะมีเยอะแล้วนี่ คนที่สามนั้นก็ให้เกียรติให้ความเป็นใหญ่นะ เมื่อให้ความเป็นใหญ่นี่ใครก็นับถือเชื่อถือก็เลยจะไปทำตัวแบบเล่นหูเล่นตาใครไม่ได้ละเพราะอะไรเพราะเขาให้เกียรติว่าตนเองนั้นเนี่ยมีฐานะเป็นผู้กำกับดูแลทั้งหมดเป็นที่เคารพคนเราเมื่อให้ให้ฐานะที่ควรแก่ฐานะเป็นที่เคารพแล้วก็เปลี่ยนนิสัยได้ก็เลย รู้ว่าตัวเองมีความสำคัญละไม่ไปทำตัวให้คนอื่นเขามาตำหนิได้นะให้เขาคนอื่นเขามาดูถูกดูหมิ่นดูแคลนได้นะนินทาว่าอะไรได้ก็เลยเปลี่ยนนิสัยซะ ส่วนคนที่สี่นี้หัวหน้าโจรสลัดยอมแพ้อยู่หัวเรือก็ยุคนหัวเรือต่อยกันอยู่ท้ายเรือก็ยุคนท้ายเรือต่อยกัน ก็เลยตัดสินใจปล่อยออกจากเรือเอาไปเถอะไปตามชะตากรรมของเธอกันแล้วกันปล่อยแพไปอีกรอบหนึ่ง นะสามคนนั้นอยู่ในเรือนะเพราะว่าแก้นิสัยได้แล้วไอ้คนพูดโกหกพูดไม่ยอมหยุดเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้ เลยปล่อยไปพอปล่อยไปปรากฏว่าอดตายทีเนี้ยเพราะว่าไม่มีใครช่วยแล้วคราวนี้อดตายเลยเสียชีวิตพอเสียชีวิตก็เลยไปเกยอยู่ที่หาดแห่งหนึ่งนะพอไปเกยอยู่ที่หาดแห่งนั้นเสร็จแล้วปรากฏว่า อ่าก็ เสียชีวิตแล้วคนมาเห็นก็อุจจาตาก็สงสารก็เลยพากันช่วย ฌาปนกิจให้ เมื่อฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเผาไหม้หมดละเหลือแต่หัวกะโหลก นะเหลือแต่หัวกะโหลกก็เห็นหัวกะโหลกยังนั่นอยู่นะ พระท่านเห็นเข้าท่านบอกเออหัวกะโหลกนี่ก็ดีนะ ก็เลยเอาไปทำเป็นกระถางธูปไว้ปักธูปนะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะท่านนะเป็นเรื่องเล่าคือเผื่อเผื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของหัวกะโหลกจะได้ได้บุญได้กุศลไปด้วยเวลาพระสวดมนต์ปรากฏว่าพอเอาไปตั้งอยู่ที่สวดมนต์ พระสวดมนต์ที่เคยเพราะเคยไปกันทำนองเดียวกันวันนี้ทำไมมันแตกกันไปหมดก็ไม่รู้ แตกกันได้หมดเนี่ยมันเป็นอุบาทแท้ๆนะอุปนิสัยแบบนี้นิสัยอย่างนี้จริตแบบนี้ไม่ควรไปอยู่กับใครทั้งสิ้น สุดท้ายก็ไม่ไหวเลยเกือบจะแตกกันสุดท้ายก็เลยต้องเอาไปฝังซะนะว่ากันอย่างนั้นตัดตอนรวบรวบความไปอย่างนั้นเนี่ยพูดโกหกพูดหลอกลวงพูดอะไรนี่แก้นิสัยนี่ได้ก็ดีแต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็โหเดือดร้อนกันไปทั่วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเถอะเดือดร้อนกันไปอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าประกอบอาจจะเกี่ยวบ้างกับประเด็นที่เรื่องของอุปนิสัย จริตของคนถ้าสมมติว่าจัดให้ถูกที่ถูกทางนะเหมาะสมก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์เกิดความสำเร็จเกิดความดีงามเกิดความสมัครสมานสามัคคี เกิดความดีเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในหมู่คณะนั้นได้นะเพราะฉะนั้นเรารู้อย่างนี้ท่านก็จงรู้ตนเอง และใครที่รู้อุปนิสัยใจคอหรือจริตคนที่เหมาะสมแก่ฐานะงานอย่างใดเนี่ยท่านก็จะจัดคนเหล่านั้นท่านเหล่านั้นให้อยู่ในฐานะตำแหน่งที่เหมาะสมสมควรก็จะทำให้เกิดความดีความสำเร็จในงานองค์กรก็จะประสบความสำเร็จด้วย ค่ำคืนนี้ฝากไว้อย่างนี้ท่านทั้งหลายจงรู้จักจริตหกเพื่อให้เราได้ดัดจริตให้ถูกเหมาะสมสมควรแก่ชีวิตและเราก็จะประสบความดีความงาม ตอนนี้ไปเชิญทุกท่านเจริญสมาธิภาวนาทำจิตของท่านให้ผ่องใส หายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปก็ขอความสุขความเจริญในธรรมมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร